สวัสดีคุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้พามาชิมหลากหลายเมนูความอร่อย ในบรรยากาศของร้านอาหารกึ่งผับ Indy Cafe Bar&Restaurant ใกล้ปากซอยหทัยราษฎร์ 37 ครับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่รักครับ มาพบกับความอร่อยอีกแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลยครับ ร้าน Indy Cafe Bar and Restaurant ครับถนนหทัยราษฎร์อยู่ใกล้กับปากซอยหทัยราษฎร์ 37 กทมนี่เองครับคุณผู้ชมที่รักครับเรามาพบกันเลยนะครับว่าเมนูอร่อยมากมายเต็มโต๊ะเนี่ยมีอะไรบ้างตามผมมาได้น้ำบัดนาว
ภูมิใจนำเสนอสามชั้นทอดน้ำปลา อาจจะเห็นแสงไฟวูบวาบไปมา เพราะว่านี่เป็นร้านอาหารกึ่งผับนั่นเองครับ ใช้หมูสามชั้นติดมันชิ้นโตๆหมักโดยใส่น้ำปลาเครื่องปรุงรส หมูสามชั้นเนี่ยเนื้อแน่นอร่อยตรงที่ติดมันนิดๆนี่ด้วยเลยครับ <laughs> หนังจะกรอบอร่อยทีเดียวละ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วและซอสน้ำปลา น้ำจิ้มแจ่วสูตรอินดี้ตามชื่อร้านจะอร่อยแซ่บยังไง ลองมาชิมดูนะครับ <laughs> ส่วนด้านนี้เป็นซอสน้ำปลาก็เป็นสูตรพิเศษของทางร้านอีกเช่นกัน จะจิ้มหมูลงไปหรือตักราดก็แล้วแต่ความชอบครับ <laughs> เสิร์ฟพร้อมชุดผักเคี้ยวกรอบๆสรุปเมนูนี้เด็ดครับ คุณผู้ชมที่รัก ไม่อยากให้พลาดกับคะน้าหมูกรอบ เป็นเมนูกับข้าวที่ทานคู่กับข้าวสวยแล้วยิ่งอร่อย ใช้หมูสามชั้นทอดกรอบติดมันนิดๆ เอามาผัดกับคะน้าฮ่องกง มีน้ำมันหอย เครื่องปรุงรส ซอสซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลนิดหน่อยให้ได้รสชาติครับ คะน้าฮ่องกงทั้งก้านและใบ อร่อยถูกใจผมเลยครับ <laughs> มาจัดอีกทีอร่อยดีๆนะคุณพี่เอ้ยกับเมนูปลากระพงทอดน้ำปลา เขาใช้ปลากระพงที่มีน้ำหนักราว 9 ขีดถึง 1 กิโลกรัม การทอดเนี่ยสีสันจะสม่ำเสมอกันทั้งตัวครับ เป็นปลาสดนำมาทอดสดๆ ความสดเนี่ยมีส่วนช่วยให้อาหารอร่อยครับ พอทอดเสร็จเขาก็ราดด้วยซอสน้ำปลา เสิร์ฟพร้อมกับยำมะม่วงที่มีรสชาติ3รส เปรี้ยวเผ็ดหวาน ผมคลุกเคล้าให้ดูอย่างละเอียดครับ โอ้โห น้ำลายไหล
ว้าว
มะม่วงหั่นฝอยโรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกทีครับกรุบกรอบเลย ทางร้านให้ซอสน้ำปลาเพิ่มขึ้นมาอีก ไว้ราดบนตัวปลาได้ตามใจชอบครับ เสิร์ฟพร้อมชุดผักดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ มาจัดกันต่ออย่ารอโควิดจบ <laughs> ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ในลูกมะพร้าวอ่อนนี้มีวัตถุดิบหรือเครื่องทะเลเยอะมากๆเลยครับ มีทั้งกุ้ง ปลาหมึก เนื้อปลาครับ ไข่ไก่3ใบ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่ผงปรุงรส และใส่สูตรพิเศษของทางร้าน เราตักออกมาวางใส่จานให้เห็นกันชัดๆเลยครับ
ว้าว
จะเห็นได้ว่าเครื่องทะเลเนี่ยเยอะมากจริงๆ รสชาติจะกลมกล่อมครับ ไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป
สุดยอด
มาจัดอีกทีเมนูนี้หม้อไฟ เป็นต้มยำปลาคังน้ำใสหม้อไฟครับ วัตถุดิบหลักมีเนื้อปลาคังล้วนๆเลยครับ ส่วนประกอบอื่นๆจะเป็นพืชผักสมุนไพร นี่เขายกมาทั้งสวนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้ำซุปรสจัดจ้าน ทานกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยครับ เนื้อปลาคังครับ คัดสรรมาสดๆ ชิ้นโตๆคุณผู้ชมอาจจะเห็นแสงไฟวูบวาบไปมานิดหนึ่งครับ เพราะอยู่ในบรรยากาศของร้านอาหารกึ่งผับ วัตถุดิบอื่นๆก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักชี พริกทอด ใบกะเพรามะเขือเทศและอื่นๆครับ รสชาติเจ้มจนเอ้ยเข้มข้น <laughs> จัดจ้าน มาต่อกันที่น้ำผลไม้ปั่นสตรอเบอรี่เฟปเป้ครับ ดีไซน์ออกมาสีสันสดใสสวยงามน่าทานครับ มีสตรอเบอรี่ให้เขียวด้วยล่ะ น้ำแข็งปั่นได้เนียนละเอียดเป็นเกล็ดนุ่มๆ หวานหอมอร่อย นอกจากสีสันสวยงามแล้วสตรอเบอรี่ก็ยังเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเช่นกันครับ คุณผู้ชมที่รักบลูฮาวายเฟปเป้มีสับปะรด เมนูนี้รสชาติจะเปรี้ยวนำหวานตามครับ เกล็ดน้ำแข็งปั่นละเอียด เนียนสีสันสวยงามน่าทานมาก <laughs>
ว้าว
นั่งทานชิวๆกับเพื่อนฝูงในบรรยากาศกึ่งผับ สนุกสนานครื้นเครงดีครับ อันนี้ครับแอปเปิลเฟรปเป้สีเขียวสดใสชวนหลงใหลน่าชิมทีเดียวครับ <laughs> เกล็ดน้ำแข็งเนียนละเอียด มีแอปเปิลให้เคี้ยวด้วยล่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เมนูเครื่องดื่มเนี่ยเขาจัดดีไซน์ออกมาสวยงามทุกแก้วเลยครับ <laughs> นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูอื่นอีกมากมาย เป็นอาหารไทย ซีฟู้ด ของทานเล่นก็มี กับแกล้มก็เยอะ เพราะว่าเป็นร้านอาหารกึ่งผับนะครับ มีดนตรีขับกล่อมเล่นสดทุกวัน ศุกร์เสาร์เนี่ยเขามี2วง 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน วันอาทิตย์ถึงพฤหัสมี1วง 3 ทุ่มถึง4 ทุ่มครึ่งครับ ทานกันอิ่มแล้วพามาชมบรรยากาศภายในร้านกันครับ ยิ่งดึกโต๊ะข้างๆยิ่งหน้าตาดีครับ <laughs> รับจัดเลี้ยงวันเกิดในร้านซึ่งมีบ่อยมาก จะมีส่วนลดให้ 10% ครับ Facebook Indy Cafe Bar Restaurant แอดไลน์กันได้เลยนะครับที่ @IndyCafeBar มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ เปิดบริการให้มาชิวๆกันได้ทุกวัน 5 โมงเย็นถึงตีหนึ่ง มาถึงแล้วก็จอดรถได้ที่ด้านหลังร้านเลยครับ แล้วก็เลือกนั่งได้ทั้งชั้นบนชั้นล่าง มีบาร์ชั้นล่างและ rooftop ชั้นบน มาดู location ร้านกันครับ ร้านอยู่ใกล้ปากซอยหทัยราษฎร์ 37 เขตคลองสามวากรุงเทพจ้า โทร 095-259-6296 และ 095-769-4475 แผนที่ใน Google Map ร้านอยู่ตรงนี้ครับ หาง่ายมาก
อร่อยกันเลยใช่ไหมครับ <laughs> ผมว่าแล้วเชียว โอกาสหน้าเนี่ยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ขอกำลังใจกดไลค์ สับตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ <laughs> และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรต่อไป ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีครับ